สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องพลอกเกมมิ่งนะครับ วันนี้นะครับ ผมนะครับก็จะมาตีโคมนะครับ ให้ขึ้นบวก9บวก10นะครับท่านผู้ชม สืบเนื่องมาจากนะครับท่านผู้ชม เมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการตีรถงบน้อยไปนะครับทำให้โคมนะครับ all status นะครับ ถ้าตีขึ้นบวก10ติดนะครับ all status ก็จะเกิน100เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม เกิน100ถ้วนนะครับท่านผู้ชม จากการตีงบน้อยนะครับ สู่บานปลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะ คลิปที่แล้วนะฮะจะอยู่ที่บวก7อ70นะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้นนะครับ ผมก็พยายามตีขึ้นบวก9นะครับ โดยใช้ rare attack นะครับ แต่ว่านะครับไม่ขึ้นบวก9ครับ ขึ้นขึ้นลงลงครับบวก5บวก7ครับ พอมันเหลือบวก5นะครับท่านผู้ชมผมทนไม่ไหวครับ ผมก็เลยใช้ใบ Unlucky Defense นะฮะ ตีเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มันก็จะกลายเป็นบวก4อ58นะฮะ จากนั้นนะครับผมพยายามจะใช้ใบ Danger นะฮะข้ามนะครับผู้ชมเนี่ยใบเนี้ยผู้ชม พยายามจะข้ามไปบวก6นะฮะเพื่อที่จะตีรถอีกทีหนึ่งแต่ว่านะฮะโชคดีฮะใบ Danger เนี่ยฮะลดครับกลายเป็นบวก2อ54นะฮะ จากนั้นนะครับ ผมก็ได้ใช้ใบ Unique Attack นะครับ ตีขึ้นบวก3นะครับ status ก็เพิ่มมาอีก4นะครับผู้ชม เป็น58นะฮะแล้วก็เอาตีอีกทีหนึ่งนะฮะเพิ่มมาอีก4นะฮะเป็น62ครับท่านผู้ชม แล้วก็เพิ่มอีกทีหนึ่งครับ พอมันขึ้นบวก5นะครับ status attack จะเพิ่ม all attack ขึ้นมา6นะครับท่านผู้ชม รอบนี้ถือว่าโชคดีไปนะครับ ที่ใบ Danger ทำให้ลดครับ บวก5นะครับ ก็เลยกลายเป็นบวก5อ68นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ได้ใช้ใบ rare attack นะครับ เนี่ยฮะ rare attack ที่แสนแพงเนี่ยฮะตีครับ ตีขึ้นบวก7ครับ ก็เลยกลายเป็นบวก7อ80นะครับ ทีนี้ผมก็จะมาตีขึ้นบวก9บวก10นะครับ ถ้าแตกเนี่ยของมีโอกาสหายนะครับท่านผู้ชม มาดูกันนะครับว่าจะ success นะครับผู้ชม หรือว่า ที่เราทำมาเนี่ย มันจะ destroy นะฮะท่านผู้ชม มาแล้วครับ ผมก็ได้ใบ rare attack แล้วนะครับท่านผู้ชม ใบนี้ก็ 1.5 1.6 M ครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ถ้าเงินจริงก็ประมาณ 200 นะครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชม อ๋อเราก็เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าแตกก็เสียดายนะครับเนี่ยครับโอกาสแตกแล้วไอเทมหายนะครับ 20% เลยนะครับ ในขณะที่โอกาสติด 38% นะครับ ไม่ต่างกันมากครับก็ก็ก็ครับก็มาเรียกโชคครับก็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 เข้ามาเรียกโชคครับก็ก็ก็ครับไปครับว่าไงครับท่านผู้ชมมาลุ้นกันครับว่ายังไงเนาะโอ้โห บวก9อ96แล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โห นี่ถือว่าเราก็มาไกลนะครับ รอบนี้นะครับ แต่ว่านะครับเราต้องไปให้สุดครับท่านผู้ชม อีกทีเดียวนะครับ ถ้าติดนะครับ ก็จะกลายเป็นบวก10นะครับท่านผู้ชม เอาละครับ ผมขออนุญาตไปหาใบบวกก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้มาดูกันต่อนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็บวก9อ96นะครับ ขอแค่อีกทีเดียวนะครับ ถ้าติดนะครับ จะกลายเป็นบวก10นะครับท่านผู้ชม ว่าแต่ เราครับก็ผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากมายนะครับ กับโคมมันเนี้ยฮะ เราได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมายาวนานนะครับท่านผู้ชม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะฮะ ผมจะบอกให้ว่า ขอบคุณมากเจ้าโคม บวก9ขึ้นบวก10ผมมีประสบการณ์ที่ทำให้ผมจำมาแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าจะ success หรือ destroy นะครับท่านผู้ชม มาครับท่านผู้ชมมาเริ่มกันดีกว่าครับ ขอแค่อีกทีเดียวนะครับ ติดก็จะกลายเป็นบวก10แล้วนะครับ ท่านผู้ชม พอบวก10แล้วก็จะไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ มาผู้ชม โอ้ตื่นเต้นไปหมดแล้วครับ เริ่มกันครับท่านผู้ชมนี่นะครับ โอกาสสำเร็จ30นะครับ โอกาสที่ไอเทมถูกทำลายนะครับ20ครับ มาก็ขอมาโชคไป ว่าไงครับ ว่าไงขอแค่ทีเดียว ทีเดียวนะครับ โอ้ยเรียบร้อยครับท่านผู้ชม บวก10ครับ บวก10อ116นะครับท่านผู้ชมเนี่ยฮะไม่สามารถอัปเกรดได้แล้วเป็นไงครับท่านผู้ชม success ครับผม รอบนี้นะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ท่านผู้ชมบวก10เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตื่นเต้นมากครับท่านผู้ชม ตื่นเต้นครับนี่ครับโคมนะครับ ใส่ไปเลยครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเดินเล่นนะครับ ไปหาส่องดูนะครับ ว่าพวกปีกพวกผีม่วงๆที่ราคาแพงๆเนี่ย กับ status ของเราเนี่ยมันจะพอเล่นกันได้ไหมนะครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่ไหนนะอ๋อไม่ใช่นะฮะนี่ครับอ้าวไปไหนแล้วอ๋อนี่ไงครับนี่ผีม่วงนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อันนี้เป็นปีกนะครับ ปีกครับปีก Devil Wing นะครับ อันนี้ก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับ นี่ครับ status นะครับโคมน้อยๆของเรานะครับ ก็ รวมๆแล้วก็พอได้อยู่นะฮะท่านผู้ชมฮะ นี่นะครับ ผีม่วงนะครับ ผีม่วงนะครับ ผีม่วงก็จะได้ SP ขึ้นมานะครับ นี่บวก7นะครับฮิตรวมกันประมาณ107นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ แต่ของเราก็มี HP ขึ้นมานะครับ แต่ไม่มี mana ครับฮิตรวมกันก็ประมาณ166นะครับ นี่ปีกครับ ปีกขาวเนี่ยปีกนี่สวยนะครับท่านผู้ชม ก็โปรดใช้ข้าวสารในการรับชมแล้วกันนะครับเนี่ยครับ เราก็งบน้อยครับ เราก็เล่นเนี่ยฮะเล่นพอที่เรามีนะครับ ก็ไม่ต้องไปแข่งกับใครครับผู้ชม ครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับครั้งหน้าครับจะมีอะไรให้รับชมครับ ก็โปรดติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ